สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันพฤหัสที่ 8 กันยายน 2565 นะครับ ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะดัชนีปิดที่ 1,640 จุด เพิ่มขึ้น 0.08 จุด มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 76,633.93 ล้านบาทนะเรียกว่าวันนี้พยายามขึ้นไปจะถึง 1,650 จุดแล้วไปไกลเพียงแค่ 1,649.17 จุดนะก็มีแรงขายทำกำไรออกมาเรียกว่าก็มา ตั้งหลักตั้งลำกันใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทย ตลอดทั้งวันในวันนี้รวมถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ 9 กันยายนในตลาดหุ้นไทยจะ เป็นอย่างไรจะใช้กลยุทธ์จังหวะไหนในการเข้าซื้อดีเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณ กรภัทรสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นไทยถือว่าปิดที่ 1,640 จุดนะแต่ว่าไปไกลเกือบ 1,650 จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าตลาดเองก็ยังเป็นลักษณะการที่ switching theme นะครับแล้วก็ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านหลักบริเวณ1650 ก็มีแรงเทคออกมานะครับวันนี้เห็นว่าเงินเนี่ยออกจากตัว sector ซึ่งเป็น sector ขนาดใหญ่บ้านเรานะครับกลุ่มพลังงานเพราะว่าตลาดเองเริ่มมองนะครับว่าเอ๊ะราคาน้ำมันเองดูเหมือนจะ เริ่มพักฐานหรือว่าอาจจะเข้าสู่แนวโน้มของการที่จะลดระดับลงมาต่อเนื่องหรือไม่นะครับวันนี้เห็นหุ้น Energy Sector เองเริ่มแผ่วๆนะครับแล้วตลาดเองก็สลับมาดึงพวก anti commodity นะครับหุ้นที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันลงนะครับกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับกลุ่มพวกที่มีต้นทุนเป็นน้ำมันเนี่ยนะครับวันนี้ถือว่า outperform ไม่ว่าจะเป็นตัว SCGP Packaging นะครับหรือว่าตัว GPSC นะครับ Gulf Energy นะครับก็สลับมาประคองตลาดเช่นเดียวกับตัวหุ้น Delta นะครับก็ยังคงมีแรงเก็งกำไรในเรื่องตัวโอกาสที่ตลาดจะมีการแปรเปลี่ยนในเรื่องตัว Market Monthly นะครับ Turnover ที่จะลดระดับลงมาจาก 5% เหลือ 2% ก็สร้างโอกาสในการเข้า Security มากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นอะไรที่ทำให้ภาพของตัวตลาดเองก็เป็นลักษณะการแกว่งตัวออกข้างนะครับ อีก sector นึงที่ตลาดเองมีแรงขายออกมานะครับ ก็จะเป็นตัวกลุ่มท่องเที่ยวนะครับท่าอากาศยานเริ่มแผ่วๆเพราะว่าเรื่องการขยายการล็อกดาวน์ในจีนก็ล้วนแล้วแต่เป็นอะไรที่ทำให้ตัวการคาดหวังการท่องเที่ยวเองนะครับค่อนข้างเป็นอย่างจำกัดมากขึ้นที่ได้ราคาหุ้นก่อนเนี้ยขึ้นมาตอบรับเชิงบวกนะครับเราเห็น AOT Mint นะครับเริ่มมีการพักฐานลงมาครับผม
ครับผมนะผมเชื่อว่านักลงทุนคงอยากจะรู้จังหวะไหนเนี่ยควรที่จะเข้าไปซื้อหุ้นดีแล้วกรอบแนวโน้มความเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรครับคุณกรภัทรครับ
ครับที่ผมคิดว่าธีมหลักธีมเดิมที่เราเคยวางไว้ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ธีมหุ้น anti commodity ซึ่งเราก็เคยเน้นย้ำว่าเป็นธีมของการลงทุนระยะกลางระยะยาวนะครับในรอบนี้นะครับหุ้น consumer play กลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่มอิงเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับแล้วก็รวมตัวหุ้น high growth รายตัว ก็จะได้ประโยชน์เชิงบวกในวงจรที่ inflation อาจจะเริ่มลดระดับลงมานะครับแล้วก็ภาพราคาน้ำมันลดลงนะครับอันนี้คงเป็นธีมหลักนะครับเพราะฉะนั้นกรอบดัชนีวันพรุ่งนี้เนี่ยผมมอง 1620 นะครับแนวต้าน 1650 ที่เดิมครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินซึ่งผมเชื่อว่านักลงทุนได้ฟังกันไปแล้วผมเชื่อว่าคงใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบนะครับในการ ตัดสินใจนะครับซื้อขายหุ้นในวันพรุ่งนี้